ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยครับมาเล่นแบบ Murder Mystery ทู กันอีกแล้วนี่เนาะทุกคน โอเคครับทุกคนอันนี้เนี่ย เราก็กลับมาเล่นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ วะ โอ้โหตายคนแรกเลยนะเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็น Innocent อีกแล้วเนาะโอ้โหรู้สึกว่าจะได้เป็น Innocent เนี่ยเกือบทุกตายเนาะจริงๆ ตายแรกๆ โอเคทุกคนเรามาเก็บเหรียญกันก่อนเลยเนาะ แล้วก็เก็บพวกนี้ไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่าจริงๆพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันไอเนี่ยมันสามารถเอาไปสุ่มได้ด้วยเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ทุกคนแย่แล้วฆาตกรมันก็มาแล้วทุกคนเฮ้ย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  ไปก่อนแล้วไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่รอดได้เพราะว่าฆาตกรเนี่ยเขาก็น่าจะค่อนข้างพอสมควรเลยทุกคน มันจะเห็นเราเนี่ยทุกคนรู้สึกว่ามันน่าจะไม่เนียนเท่าไหร่ละ เดี๋ยวต้องจุกก่อนแล้วทุกคน มามามาทุกคน มาเก็บพวกนี้กันก่อน ปึ๊บ โอ้โห อันนี้คือเยอะจริงครับทุกคน ปึ๊บอือหือ ทุกคนครับช่วงนี้คือใกล้สอบแล้วเนาะคือคลิปผมเนี่ยก็อาจจะลงแค่อาทิตย์ละสองครั้งเอาง่ายคือช่วงเปิดเทอมเหรอครับผมจะลง อาทิตย์อาทิตย์ละสองคลิปเนาะ โดยประมาณโดยประมาณ แต่ถ้าเกิดมัน มีเวลาว่างเยอะกว่านี้ก็อาจจะมาถ่ายคลิปวันอื่นเลยเนาะ ทุกคนเจอปืนเฉยเลยทุกคน <laughs> รู้สึกว่า sheriff เหมือนน่าจะตายแล้วเนาะ แล้วก็น่าจะ ยิงฆาตกรได้ปะ โอ้โห เนี่ยทุกคนรู้สึกว่าฆาตกรเดี๋ยวเขาอาจอุ้ย อุ้ย เกือบยิงโดน อุ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย บอกตรงนะว่าแบบยิงยากมากแล้วก็ นั่นแหละทุกคนฆาตกรมันก็มีการกระโดดด้วยเนาะ <laughs> โอเคมาทุกคนรู้สึกว่า ตอนนี้คนจะได้เป็น Innocent อีกแล้วอีกแล้วจริงๆ เป็น Innocent เนี่ยเกือบทุกตายเนาะ รู้สึกรู้สึกว่าฆาตกรจะไม่เปิดเผยตัวตนเนาะ หรือว่าอาจจะเปิดเผยแล้วก็ได้ครับทุกคนแต่เราแค่อาจจะยังไม่เห็น เฮ้ยผมน้ำเงินหรือเปล่าผมน้ำเงินหรือเปล่า โอเคมาทุกคนแล้วเราเนี่ยมาทำการเก็บบอลก่อนเลยเนาะเก็บลูกบอลไว้ก่อน ส่วนใหญ่ก็ต้องเก็บเหมือนกันเนาะทุกคน เราเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นต้องเก็บเนาะ โอเคมาทุกคนมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เรามีแค่สามร้อยแปดสิบไทยเราก็ต้องเก็บเพิ่มไปอีกเนาะ ต้องมีอย่างน้อยประมาณสี่ร้อยนะครับทุกคนเราถึงจะสามารถทำการสุ่มได้หนึ่งรอบ ซึ่ง เอาตรงก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า โอกาสที่จะได้มันก็น้อยมากๆเลยเนาะทุกคน ใครแบบ สามารถฟาร์มได้แบบ ไว ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าเกิดคนที่ฟาร์มแบบแล้วมันได้ช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบอืม เปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่นก่อนไหมเปลี่ยนไปรับเคมพวกไอเทมพวกนี้ก่อนไหมเพราะว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะดีกว่า ไม่ต้องแบบเสียเหรียญอะไรด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะดีกว่านะครับทุกคนถ้าสำหรับใครที่แบบ ดวงไม่ดีเหมือนผมเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ <laughs> เว้ย อ่าทุกคนโอเคมาโอเคมา มาทุกคน ฆ่าคนนี้ก่อนเลย อึ๊บอือหือ ตอนนี้ครับทุกคนก็คือยังไม่รู้กันนะว่าใครเนี่ยเป็น sheriff แต่คิดว่าอาจจะเป็นคนแถวนี้แหละอุ้ย เออ โอ้ย เป็น sheriff หรือเปล่า วังเวงรู้สึกวังเวงมากๆตอนนี้ ซวยละ sheriff คือใครเนี่ย อุ้ย เออกว่าจะตาย ขนาดยืนนิ่งแล้วเนี่ยมันยังไม่ตายเลย โอเคมาทุกคนแล้วเนี่ย ตอนนี้นะทุกคนเราก็มาเก็บ พวกนี้กันก่อนเลย ฮึบโอ้โห นี่เป็น sheriff หรือเปล่า มา อุ้ย โอเคมาทุกคนอึ๊บ เขาอาจจะแอบอยู่โรงหนังก็ได้เนาะทุกคน ดูสิ มีใครอยู่นี้ไหม ไม่มีว่ะทุกคน โอ้โห แล้วจะฆ่า หมดไหมเนี่ย ทุกคน น่าจะอยู่ข้างบนกับอีกประมาณสักสองคนมั้ง ใช่ป่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เพิ่งฆ่าไปได้หกคน ไม่ก็อาจจะแค่คนเดียว นะครับตอนนี้ แล้วประเด็นคือมันอยู่ไหน ไอ้ผมมันไปแอบอะ แอบมันก็คงไม่น่าจะเห็น อุ้ย โอ้โห อึ๊บ อื้อหือ อึ๊บ โอ้ย กว่าจะฆ่าได้ แต่ละคน มามามา โอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนจะเจอคนอยู่หรือเปล่า โอ้ ไม่มี คลิปเองล้วนๆเลยครับทุกคน อึ๊บ อึ๊บ อืม โอเคทุกคน อาจจะไปหลบอยู่แถวนี้หรือเปล่า ในนี้ก็ไม่มีครับทุกคน อันนี้ก็แอบเนียนเกินทุกคน ทำไมมันแอบเนียนกันขนาดนี้ หมดเวลาทุกคน โอ้โห น่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วมั้งครับตอนนี้ อืม โอเคมาครับทุกคนรู้สึกว่าตานี้ทุกคนจะได้เป็น Innocent อีกแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยคนแถวนี้อาจจะเป็นหรือเปล่า คนอยู่ข้างบนเนี่ย เฮ้ยคนนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า สวยละ มันจริงๆด้วยแฮะ รู้สึกว่าฆาตกรคนเมื่อกี้ครับทุกคนจะถือเป็นหมีมาด้วยเนาะ เอาง่ายคือมันก็จะแบบ อืม คิดว่ามันไม่ใช่หมีอาจจะเป็นหมีไง เออ ว้าย คนตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการเคลมอันนี้มาเนาะ คือจะเป็นอันนี้เลยครับ โคโคนัท หรือว่ามะพร้าวเองนะครับทุกคน เป็นไงกินได้ด้วยครับทุกคน สุดยอด โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ ทุกคนก็ขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับผม